สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่หลงไหลในความเร้นลับ ความน่าสะพรึงกลัว และตำนานที่ถูกซ่อนเร้นในมุมมืดของโลกใบนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าหลอนสยอง พื้นที่ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความกลัว กับเรื่องราวจากปากคำของผู้ที่เคยประสบพบเจอ และตำนานที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ตำนานที่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ และในค่ำคืนนี้ เราจะพาคุณเดินทางไปอีสานใต้ สู่ความมืดมิดของผืนน้ำที่เคยเป็นแหล่งชีวิต แต่บัดนี้ได้กลายเป็นสุสานของวิญญาณ กับเรื่องราวจากภาคอีสานใต้ ตำนานที่ทำให้ลำห้วยทั้งสายต้องกลายเป็นแดนต้องห้าม เรื่องราวของอาระ คุณรู้จักชื่อนี้ไหม หรือเคยได้ยินที่ไหนกันบ้างครับ ชื่อชื่อนี้มันเป็นชื่อที่ผมจดจำไม่มีวันลืม กับเรื่องราวที่ผมจะเล่าในค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ของอีสานใต้ หมู่บ้านของผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ฉากหลังจะมีภูเขาน้อยใหญ่ ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย พึ่งพิงธรรมชาติและสายน้ำ ลำห้วยท้ายหมู่บ้านคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตจากห้วยธรรมชาติที่ไหลมาจากเทือกเขา เป็นแหล่งจับปลา เป็นที่ที่เด็กๆ ได้ปลดปล่อยความสนุกสนาน และเป็นที่ที่ทุกคนต่างผูกพันด้วยใจ แสงตะวันยามบ่ายทอดกระทบผิวน้ำใสแจ๋วของลำห้วย แผ่อายเย็นชวนให้เด็กๆ อดใจไม่ไหวที่จะลงแหวกว่ายคลายร้อน เสียงหัวเราะสดใสเจี๊ยวแจ้วไปทั่วบริเวณ สายน้ำไหลเอื่อยๆ เห็นกรวดหินเล็กๆ ใต้ท้องน้ำชัดเจน ฟ้า เด็กหญิงวัย10 ขวบผู้มีเรือนร่างบอบบาง แต่คล่องแคล่วราวปลา แหวกว่ายแข่งกับดินเพื่อนสนิทวัยเดียวกันผู้แข็งแรงและร่าเริง เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังสะท้อนก้องไปทั่วโค้งน้ำ ดิน ดูสิ ปลาตัวใหญ่แค่ไหน ฟ้าชี้มือไปยังเงาดำบูบใต้ผืนน้ำ ดวงตาเธอเป็นประกาย ดินหัวเราะร่า จริงด้วยฟ้า เย็นนี้ต้องบอกแม่ให้มาหาปลาไปทำกับข้าวแล้ว พวกเขายังไม่รู้เลยว่า ภายใต้ความใสสะอาดของผืนน้ำที่คุ้นเคยนั้น มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ารอ ความมืดมิดที่ซ่อนเร้น และกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ไอ้เล็ก เด็กชายผู้เป็นนักว่ายน้ำประจำหมู่บ้านที่ไม่มีใครในบ้านเทียบเท่าได้ จู่ๆก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาผู้คน มันเกิดขึ้นรวดเร็วจนไม่มีใครตั้งตัว เขาแค่ดิ้นรนอยู่กลางลำห้วย ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พยายามจะคว้าอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็ถูกดิ่งลงไปใต้น้ำอย่างรวดเร็ว ไม่มีร่องรอย ไม่มีสัญญาณ ราวกับผืนน้ำได้กลืนกินเขาไปทั้งตัว ข่าวการตายของไอ้เล็ก สร้างความตะลึงไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่มารวมตัวกันที่งานศพริมลำห้วย ต่างจับกลุ่มซุบซิบกัน ไม่จริงนะ ไอ้เล็กมันว่ายน้ำเก่งจะตายไป ทำไมถึงจมน้ำได้ง่าย ๆ แบบนี้ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่อยากจะเชื่อ อีกคนเสริมด้วยสีหน้าหวาดวิตก เมื่อวานก็ไอแดง อาทิตย์ก่อนก็อีเขียว พวกมันว่ายน้ำแข็งทั้งนั้นนะ ความรู้สึกประหลาดเริ่มคืบคลานเข้าสู่หมู่ของพวกเขา ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เด็กที่จมน้ำล้วนเป็นคนที่ว่ายน้ำแข็งแกร่ง ผิดวิสัยที่จะจมน้ำได้ง่ายดายเพียงเท่านั้น มันต้องไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว มันต้องมีอะไรบางอย่าง ใต้น้ำนั่น เหมือนมันจะดึงลงไป เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ผีน้ำหรือเปล่า หรือผีพรายที่มาเอาชีวิตคน ลุงบุญชายชราผู้เป็นที่เคารพของหมู่บ้าน มีความรู้เรื่องราวและตำนานเก่าแก่ ท่านยืนอยู่ที่ริมลำห้วยมองผิวน้ำที่ดูสงบนิ่ง ด้วยแววตาครุ่นคิดและกังวลอย่างหนัก มันแปลกจริงๆ ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ลุงบุญรำพึงเบาๆกับตนเอง สายตาจับจ้องไปที่จุดที่ไอ้เล็กจมหายไป ความสงสัย แปลเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวอย่างรวดเร็ว หมู่บ้านที่เคยสงบสุข กลับถูกปกคลุมด้วยเงามืดที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่กัดกินหัวใจผู้คน ความหวาดระแวงค่อยๆเข้ามาแทนที่ความผาสุกของชาวบ้าน เด็กๆถูกสั่งห้ามไม่ให้ลงเล่นน้ำลำห้วยอีก แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ชาวบ้านหลายคนยังคงต้องพึ่งพิงลำห้วยในการทำมาหากิน เช่นการออกหากบหาเขียดในยามค่ำคืน คืนหนึ่ง ท้องฟ้ามืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ริบหรี่และดวงดาวที่พร่างพราว บุญมีและแสงสองชายหนุ่มชาวบ้าน ผู้คุ้นเคยกับการออกหากบหาเขียดในยามราตรีกำลังย่องไปตามริมฝั่งลำห้วยอย่างเงียบเชียบ เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม แข่งกับเสียงกบร้องดังแว่วๆไกลๆ มีเพียงแสงไฟฉายจากหัวของพวกเขาที่ส่องสว่างนำทางไปตามความมืดมิด คืนนี้ท่าจะเยอะนะแสง เสียงอึ่งอ่างร้องลั่นเลย บุญมีกระซิบเบาๆ พลางส่องไฟฉายไปตามพงหญ้าริมน้ำ เออ เอิญระวังหน่อยละกันบุญมี ช่วงนี้ลำห้วยมันแปลกๆ แสงตอบรับ ใบหน้าของทั้งคู่ดูมุ่งมั่น แต่ก็แฝงความกังวลเล็กน้อยจากเรื่องราวการจมน้ำที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จู่ๆ ไฟฉายที่บุญมีส่องไปตามผิวน้ำก็ไปหยุดนิ่งอยู่ตรงจุดหนึ่ง กลางลำน้ำบนเกาะดินเล็กๆ ที่โผล่พ้นน้ำมีบางสิ่งบางอย่างกำลังยืนอยู่ ร่างนั้นผอมสูงผิดมนุษย์มนา ผมสีหนักสนิทยาวสยายลงมาถึงเอวพลิ้วไหวในกระแสน้ำเล็กน้อย แม้ใบหน้าของมันจะยังไม่ชัดเจนนักในความมืดมิด แต่บุญมีก็เห็นดวงตาสองข้างของมัน ดวงตาสีแดงก่ำเรืองรองราวกับถ่านไฟที่ลุกโชนอยู่ในความมืดมิด ผิวหนังทั่วร่างของมันเป็นสีเขียวคล้ำ ราวกับตะไคร่น้ำที่จับตัวหนาแน่น บุญมีตัวแข็งทื่อราวถูกสาปให้กลายเป็นหิน แสงเองก็มองเห็นเช่นกัน เขากระตุกแขนเสื้อของบุญมีเบาๆ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เลย สิ่งที่ทำให้ทั้งสองแทบหยุดหายใจคือ มือเรียวผอมของร่างประหลาดนั้น มีเล็บยาว แหลมคม มันกำลังลากอะไรบางอย่าง ร่างนั้นมีรูปร่างคล้ายเด็กเล็กๆ ที่ไร้เรี่ยวแรง มันถูกลากให้จมดิ่งลงไปในน้ำทีละน้อยอย่างเชื่องช้า แต่ว่าอำมหิต ภาพร่างเด็กที่ดิ้นรนเฮือกสุดท้าย ก่อนจะจมหายไปใต้ผืนน้ำที่ดำมืดราวกับหลุมดำนั้น ฝังลึกเข้าไปในโสตประสาทของทั้งคู่ วิ่งแสง วิ่ง บุญมีตะโกนสุดเสียงอย่างบ้าคลั่ง เขากระชากแขนแสงให้หันหลังกลับทันที ทั้งคู่ไม่คิดชีวิต วิ่งหนีไปตามทางมืดๆอย่างไม่คิดชีวิต หอบหายใจหนักๆ ตัวสั่นเทา ล้มลุกคลุกคลานไปตามทางที่ไม่คุ้นเคย เสียงฝีเท้าที่เร่งรีบ เสียงหอบหายใจหนักๆ และเสียงกรีดร้องหวาดกลัวของทั้งคู่ทำให้ชาวบ้านที่กำลังหลับไหลต้องสะดุ้งตื่น พวกเขามารวมตัวกันที่ลานบ้านด้วยความตกใจ เมื่อเห็นสภาพของบุญมีและแสงที่เนื้อตัวเปื้อนโคลน หอบจนตัวโยน และดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เกิดอะไรขึ้นนะบุญมี ทำไมวิ่นหน้าตาตื่นมาแบบนี้ แสงเป็นอะไรไป ชาวบ้านคนหนึ่งถามด้วยความตกใจ ผมเห็นมันกลางน้ำมันยืนอยู่ตัวมันเขียวๆตาแดงเถือกมันกำลังลากเด็กลงไปในน้ำผมเห็นกับตาเลยครับบุญมีเล่าด้วยเสียงสั่นเครือตัวสั่นสะท้านไม่หยุดจริงครับผมก็เห็นมันไม่ใช่คนครับลุงบุญมันไม่ใช่คนแสงเสริมพยักหน้าทีๆตาเบิกโพลงไม่กระพริบ ลุงบุญผู้ชราทรุดลงกับพื้นสีหน้าเคร่งเครียดหนักกว่าเดิม ท่านมองไปที่ลำห้วยในความมืดมิดด้วยแววตาสั่นคลอน มันคืออาระ ที่มาตามตำนานเล่าขานไม่มีผิด ลุงบุญเอ่ยเสียงแผ่วพลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้ความสงสัยทั้งหมดมลายหายไปเหลือไว้แต่เพียงความหวาดกลัวที่จับขั้วหัวใจ อาระสิ่งที่เคยเป็นเพียงตำนานบัดนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วและมันกำลังจะเอาชีวิตของลูกหลานชาวบ้านให้ไปจนหมดสิ้น
หลังเหตุการณ์ที่บุญมีและแสงได้เผชิญหน้ากับอาระ ความหวาดกลัวยิ่งทวีคูณ ลำห้วยที่เคยเป็นชีวิต บัดนี้กลายเป็นแดนต้องห้าม แต่ถึงกระนั้น โชคชะตาก็ยังเล่นตลก วันนั้น ฟ้าและดินแอบไปเล่นน้ำที่ลำห้วยอีกครั้ง แม้จะถูกสั่งห้ามแล้วก็ตาม ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กๆ พวกเขาไม่เข้าใจถึงภัยคุกคามที่แท้จริง ดินกำลังว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน แต่จู่ๆ เขาก็หยุดชะงักกลางลำน้ำ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาดิ้นรนอย่างรุนแรง พยายามจะคว้าอะไรบางอย่าง แต่ก็ถูกดึงลงไปใต้น้ำอย่างรวดเร็ว ดิน ดิน ช่วยด้วย ใคร ใครมันดึงดินไป ฟ้ากรีดร้องสุดเสียง เธอรีบดำผุดดำว่ายเข้าไปหาเพื่อนอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทันทีที่เธอเข้าใกล้ จู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจับข้อเท้าเธอไว้ มันเย็นยะเยือก เย็นจนเหมือนน้ำแข็งที่กัดกินกระดูก สัมผัสที่เหมือนกรงเล็บเหล็กที่ผอมเกร็งและผิวหนังหยาบคล้ายตะไคร่น้ำบีบรัดข้อเท้าของเธอแน่น ฟ้าพยายามดิ้นรน น้ำเข้าปากสำลักอย่างแรง เธอพยายามตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำแต่ก็ไม่เป็นผล เธอถูกดึงลงไปอย่างรวดเร็ว ลึกลงไป ลึกลงไป ภาพสุดท้ายที่ฟ้าเห็นก่อนสติจะดับวูบลง คือดวงตาคู่หนึ่ง ดวงตาสีแดงก่ำที่เรืองแสงในความมืดใต้น้ำ มันจ้องมองมาที่เธออย่างว่างเปล่า แต่เปี่ยมไปด้วยความกระหายวิญญาณอย่างน่าประพรึงกลัวที่สุด โชคยังเข้าข้างฟ้า ชาวบ้านที่เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี จึงรีบกระโดดลงไปช่วยเธอขึ้นมาจากน้ำได้อย่างหวุดหวิด แต่ดิน เพื่อนรักของเธอก็ได้หายไปแล้ว ฟ้าถูกนำตัวกลับมาที่บ้าน เธออยู่ในสภาพไม่ได้สติ ตัวซีดเผือดราวกับศพ ลุงบุญและแม่ของฟ้านั่งเฝ้าอยู่ข้างๆด้วยความเป็นห่วง และหมดหนทางที่จะช่วยเหลือ เวลาผ่านไปช้าๆ ฟ้าค่อยๆกระตุก และลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอเม่อลอย ไม่ได้โฟกัสที่สิ่งใด เธอพยายามขยับปาก แต่มีเพียงเสียงแหบพร่าและสั่นเครือเล็ดลอดออกมา ลูกแม่ ลูกเป็นอะไรไป แม่ของฟ้าร้องไห้กอดลูกสาว ฟ้า ค่อยๆเล่ามานะลูก หนูเห็นอะไรใต้น้ำนั่น ลุงบุญพยายามปลอบ ฟ้าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่คำพูดจะเริ่มหลุดออกมาจากริมฝีปากที่แห้งผาก ด้วยเสียงกระซิบที่สั่นเทาและหวาดกลัวจับใจ ดิน ดินอยู่กับมัน ใต้น้ำ เธอดึดหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนกำลังย้อนไปเห็นภาพความน่ากลัวนั้นอีกครั้ง มันดึงขา มันไม่ปล่อย มันอยากได้วิญญาณ มันบอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วย ดวงตาของมันแดงก่ำไปหมด อาระ มันคืออาระ มันจะเอาวิญญาณไปอยู่ด้วย มันจะเอาไปหมดเลย
จากวันนั้นลำห้วยที่เคยเป็นชีวิตของหมู่บ้าน ก็กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามโดยสมบูรณ์ ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กๆอีกต่อไป ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าออกหาปลา หรือตักน้ำจากลำห้วยนั้นอีกเลย ผืนน้ำที่เคยใสสะอาด บัดนี้ดูมืดทึมลง ราวกับความมืดมิดจากก้นบึ้ง ได้กลืนกินความบริสุทธิ์ของมันไปจนหมดสิ้น ใบไม้แห้งร่วงหล่นลงสู่ผิวน้ำที่นิ่งสนิท ไร้ซึ่งอานเคลื่อนไหวใดๆ หมู่บ้านที่เคยมีชีวิตชีวา บัดนี้ถูกปกคลุมด้วยม่านแห่งความเงียบงัน และความหวาดระแวง ชาวบ้านเดินผ่านลำห้วยด้วยความเร่งรีบ และไม่กล้าแม้แต่จะชายตามองไปที่ผิวน้ำ ทุกใบหน้ามีความกังวลและความกลัวแฝงอยู่ตลอดเวลา ราวกับรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ฟ้า ในวัยสาวประมาณ 25 ปี เธอกลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่เคยเผชิญหน้ากับอาระอย่างใกล้ชิด ประสบการณ์ครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ลำห้วยอีกเลย ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงน้ำหรือเห็นภาพผิวน้ำแม้แต่ในความฝัน เธอก็จะสะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ดวงตาของเธอยังคงมีความหวาดระแวงแฝงอยู่เสมอ และบางครั้งก็เหม่อลอย ราวกับวิญญาณยังไม่กลับเข้าร่างสมบูรณ์ ฉันไม่เคยลืม สัมผัสเย็นเฉียบนั้น ดวงตาสีดังกำและเสียงกระซิบที่ตามหลอกหลอนฉันมาจนถึงทุกวันนี้
ฟ้ามักจะพร่ำบ่นกับตัวเองเบาๆในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด บางครั้งเธอยังรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงมันเรียกหาจากใต้น้ำลึก ในคืนเดือนมืด ลำห้วยท้ายหมู่บ้านจะยิ่งดูวังเวงและน่าขนลุก เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม แข่งกับเสียงลมพัดวิววิวที่ดังขึ้นผิดปกติ ชาวบ้านที่ยังคงออกไปทำมาหากินในยามค่ำคืน มักจะเลี่ยงเส้นทางที่ผ่านลำห้วย แต่ถึงกระนั้น บางคนก็ยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ที่ลอยมาจากผิวน้ำที่นิ่งสนิท เสียงนั้นคล้ายเสียงเรียก คล้ายเสียงร้อง ผสมผสานกับเสียงน้ำที่เหมือนจะกระเพื่อมเบาๆ แม้แต่ไม่มีลมพัด มาหากู มาหากู วิญญาณของพวกมึงเป็นของกู เสียงกระซิบนั้นไม่เคยหายไป มันยังคงก้องกังวานอยู่ในจิตใต้สำนึกของชาวบ้าน ตอกย้ำความจริงที่ว่า อาระยังคงอยู่ที่นั่น รอคอย อยู่ที่นั่นตลอดไป
ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ